เฮ็ดดีกับคน 100 เทื่อเขาบ่จำท่อกับเฮ็ดบ่ดีกับเขาเทื่อเดียว ซอยคนมา 100 คน สิมีจักคนสิยื่นมือมาซอยเฮาในมื้อที่มีปัญหา ท่องไว้ ซุคนล้วนเห็นแก่โต ขนาดเฮายังเห็นแก่โตเลย พึ่งพาเจ้าของให้ได้ บ่ได้ร้องขออิหยังจากผู้ใด แกร่งในวิถีของเจ้าของมันดีที่สุดแล้ว อย่าสนใจคำเว้าคน ซอยคนท่อที่ซอยได้ อย่าไปคาดหวังจากผู้ใดว่าเขาสิซอยเฮากลับคืน แกร่งในแบบของเฮามันดีที่สุดแล้ว พ้อคนอวดเก่งให้แกล้งโง่ พ้อคนขี้โม้ให้แกล้งใบ้ พ้อคนเว้ามากอย่าไปใส่ใจ พ้อคนปากไวให้ย่างหนี พ้อคนเว้าบ่ดีอย่าเก็บเอามาคิด พ้อคนเว้าบ่คิดแค่ฟังไว้ พ้อคนดีให้รักษาน้ำใจ พ้อคนจัญไรอย่าเก็บไว้ใกล้โต หมู่บ่จำเป็นต้องมีหลายดอก หัดคัดคนเข้ามาในชีวิต อย่าเบิ่งความจริงใจจากเงิน แต่ให้เบิ่งจากน้ำใจ อย่าเบิ่งความฮักจากสิ่งของ ให้เบิ่งจากความเข้าใจที่มีต่อกัน ก่อนสิไปฮักคนอื่น ฮักเจ้าของหลายๆ ฮู้จักเห็นแก่โตแน่ก็ได้ บางเทื่อโลกมันก็โหดร้าย จนเฮ็ดให้เฮาต้องสร้างเกราะป้องกันเจ้าของ เกราะที่บ่แม่นกำแพง แต่เป็นเกราะที่เฮ็ดให้เฮามีความสุขในแบบของเฮา สงบบ่วุ่นวาย บ่เอาความรู้สึกไปถิ่มให้กับความแย่ๆ เรื่องบางเรื่องอย่าไปเว้าให้ไผฟังง่ายๆ เพราะอย่าลืมว่าบางคนเขาก็อาจบ่ได้ยินดีกับเฮาปานใด ฝึกเว้าให้น้อยเฮ็ดให้หลาย ผลงานของมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเว้าหลาย แต่ขึ้นอยู่กับความขยัน ความสำเร็จบ่ได้มีไว้ให้คนโอ้อวดเจ้าของ แต่เป็นคนที่บ่ยอมแพ้กับโชคชะตา อย่าลืมเด้อ ถ้าอยากให้คนอื่นเข้าใจเฮา ให้เฮาเข้าใจคนอื่นก่อน ฝึกยินดีชื่นชมเขานำ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากเฮาเฮ็ด มีชีวิตดีก็บ่ต้องไปอวดคนอื่นเขาดอก ยามพ้อเรื่องแย่ๆ ก็บ่จำเป็นต้องป่าวประกาศบอกคนไปทั่วไปทีป เพราะว่าบ่แม่นซุคนสิยินดีกับเฮาเด้ เป็นคนดีบ่จำเป็นต้องให้คนอยู่ตลอด เป็นคนดีก็ต้องฮู้จักปฏิเสธนำ ดีให้ถืกที่ ดีให้ถืกคน อย่าดีเกินไปจนเสียเปรียบ อย่าเสียสละเกินเหตุ เพียงเพราะว่าอยากเป็นคนดี ให้เท่าที่อยากให้แค่นั้นก็พอละ เพราะว่าบางคนให้เท่าใดก็บ่พอ ที่เฮาบ่เว้าบ่ได้แปลว่าเฮาบ่ฮู้ เฮาเงียบบ่ได้แปลว่าเฮาโง่ เฮายิ้มบ่ได้แปลว่าเฮาเป็นมิตรกับซุอย่างเด้ เฮาบ่เครียดบ่โกรธก็บ่ได้แปลว่าเฮาให้อภัย เฮาบ่เป็นหยังก็บ่ได้แปลว่าเฮาบ่ฮู้สึก บางเทื่อที่เฮานิ่งเงียบอาจเฮ็ดให้เฮาชนะ บ่ต้องชนะไผ แค่ชนะความโมโหของเจ้าของ ชนะใจเจ้าของที่สิบ่แสดงพฤติกรรมแย่ๆ ใส่คนอื่น มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดี ควบคุมเจ้าของได้ บ่ต้องการเปลี่ยนผู้ใด บ่ต้องการให้ผู้ใดมาเบิ่งว่าเป็นคนดูดี สุดท้ายเฮานี่ล่ะฮู้ดีอยู่แก่ใจว่าเฮาเป็นคนจั่งใด บางเทื่อเฮาอาจนิ่งเพื่อสิท่าเบิ่งคนที่อยู่ตรงหน้าเฮา เขาสิมีจิตสำนึกหลายปานใด อย่าก้าวก่ายชีวิตคนอื่นถ้าเขาบ่ได้ร้องขอ ดีที่สุดคือการรับฟัง บ่ตัดสิน บ่บงการ บ่ตำหนิ แสดงความคิดเห็นบ่ผิด แต่ตัดสินซุเรื่อง เอาเจ้าของเป็นมาตรฐานกะบ่ถืก แต่ละคนผ่านโลกมาบ่คือกันกับเฮา ต่างคนต่างพ่อต่างแม่ต่างครอบครัว บ่แปลกดอกที่ความคิดมุมมองทัศนคติคนเฮามันสิต่างกัน อย่าไปว่าให้คนอื่นถ้าบ่ได้อยู่ในจุดที่เขายืน เบิ่งเขาเบิ่งเฮา เอาใจเขามาใส่ใจเฮา ผิดหรือถูกกะชีวิตเขากะซ่างเขา ปัญหาของเขา สุดท้ายเขาก็ต้องแก้เอง เคารพการตัดสินใจของคนอื่นคือมารยาทที่ควรสิเป็น บ่แม่นมีแต่ขัดขวางตำหนินินทา ถ้าผู้ใดยังเฮ็ดแบบนี้อยู่แสดงว่าใจเจ้าโคตรแคบเลยล่ะ นี่ล่ะเขาจั่งเว้าว่ากว้างกว่าฟ้าลึกกว่ามหาสมุทรคือใจคน แล้วก็แคบสุดก็คือใจคนคือกัน หัวสมองมีไว้คิดทำมาหากิน สองมือมีไว้โอบกอดคนที่เฮาฮัก แนวใดผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป อย่าไปเสียเวลา ชีวิตมันก็แค่เฮ็ดในสิ่งที่ควรเฮ็ด แนวใดรกสมองเสียเวลาอย่าให้ราคา ฮู้จักปล่อยวาง บ่มีความจำเป็นต้องเก็บมาใส่ใจซุเรื่อง คนใดเห็นแก่โตบ่จริงใจกับเฮาก็จื่อไว้อย่าให้ใจ คนใดดีกับเฮาก็เก็บไว้ ดีมาดีกลับไป ก็ส่ำนั่นล่ะ ชีวิตบ่ยากถ้าบ่คิดมากจนเกินไป ที่มันยากเพราะเฮาคิดหลาย คิดบ่ตก เฮ็ดบ่คิด แนวใดบ่สมหวังก็ซ่างแม่มันเถาะ จั่งหาทางเฮ็ดใหม่ โลกนี้บ่ได้สวยงามทุกมุมดอก มีมุมดีแน่บ่ดีแน่เป็นธรรมดานั่นละ เฮาต่างหากที่ต้องเรียนผิดเรียนแก้ คนบ่ดีอย่าไปคบ บ่มีหมู่หลายมันบ่ตายดอก มันสิอดตายถ้าเฮาบ่ขยัน ฮักโตเจ้าของหลายๆ คนอื่นปล่อยไปตามทางของเขา ดูแลเจ้าของให้เป็น เห็นแก่โตแน่ก็ได้ดอก สิบ่ต้องมาเสียใจทีหลัง จั่งใดก็ตามแต่เฮาต้องเห็นใจคนอื่นเขา อย่าเอาแต่เจ้าของเป็นศูนย์กลางของโลก หัดยินดีกับคนอื่นให้เป็น บ่แม่นอิหยังกะขัดซุเรื่อง คนเฮาสิมีความสุข ถ้าบ่ตั้งแง่ใส่กันจนเกินไป เรื่องบางเรื่องยอมได้กะยอม ถอยได้กะถอย เสียเวลาทำมาหากิน อย่าไปใส่ใจกับเรื่องบ่เป็นเรื่อง แนวใดให้อภัยได้กะเฮ็ด อาฆาตแค้นกันไปกะมีแต่ทุกข์ไปหน้า บ่เฮากะเขา ยอมรับผิดในมื้อที่เจ้าของผิด อย่าเอาอารมณ์เจ้าของเป็นใหญ่ บ่แม่นคิดแต่ว่าเจ้าของคือที่สุด จื่อไว้เด้อ เหนือฟ้ายังมีฟ้า อย่าคิดว่าเฮาเก่งที่สุด เก่งซุเรื่อง เพราะมีคนเก่งกว่าเฮาอีกหลายคน คนถ่อมตนคือคนที่น่านับถือ บ่มีผู้ใดเขามักคนอวดเก่ง ต่อให้เก่งอีหลีก็ควรหัดเคารพคนอื่นเขานำ อย่าคิดว่าความผิดพลาดมันเกิดกับเฮาบ่ได้ คนเฮาพลาดได้ตลอด สร้างมิตรไว้ดีกว่าสร้างศัตรู ยามล้มลงสิได้มีหม่องไว้ให้ยืน เพราะอย่าลืมว่าถ้ามื้อนี้เจ้าอวดเก่ง ยามล้มลงบ่อึดแต่คนเหยียบซ้ำ